จะมาจันใช่ไหมคะมาช่วยเจ๊วานิดาขายทุเรียนใช่ป่ะ
มาอาจารย์ เดือนหน้าค่ะปลายปลายเดือนแล้วก็จะทักไปบอกก่อน
เราแวะมานะเดี๋ยวจะเตรียมทุเรียนไว้ให้สักครึ่งลูกอะไรอย่างนี้
โอ้ยไปอยู่กับสวนทุเรียน
ฮะ
เดี๋ยวทุเรียนไปฝากขายด้วย
ไม่เอาแค่นี้ก็ขายไม่ออกอยู่แล้ว มีคนถามว่านั่นคิ้วหรือธนู
ส่งข้อความให้คุณแม่ได้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนของขวัญคูณสองค่ะของขวัญคูณสอง
ฝากกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
มีคนบอกว่าชุดนักเรียนหน้านักรบ
เหรอโอเคนักรบอะพร้อมสู้อยู่แล้วค่ะ พร้อมสู้ค่ะ
<laughs> เออชุด
แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นักเรียนหน้านักรบ เออเอาเซ ใครจะมาต้าน <laughs> ใครจะมาต้าน เธอที่หนึ่งพยุหคีรีจะมาตุบเพราะเวทีนี้ก็ไม่ได้
คูณสองเนาะแล้วช่องนั้นไปไหนช่องคูณสามอ่ะ
ช่องคูณสามมีปัญหา
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ก็มันก็ได้คูณสามไง
เดี๋ยวมันก็คูณสามแป๊บเดียวมันก็แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ ทุกคนขอสามคน ทุกคนขาขอดอกกุหลาบสามคนค่ะ
ขอบคุณค่ะสามคนนะคะคน
อ๋อมิดแกนนครสวรรค์เหรอ
เริ่มขึ้นจืดแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะเปิดการมองเห็นขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้แล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทุกคนคะแนนคูณสองจะเริ่มในไม่ช้าทุกคนคูณสองค่ะส่งเลย
ส่งได้เลยลูกสาวส่งส่งให้คุณแม่หน่อยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะคุณ
คุณแม่เอาก๋วยเตี๋ยวมาให้กินอีกแล้วน่ากินมาก
ส่งตอนนี้เลยนะคะขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะมาแล้วเทพมาแล้วขอบคุณค่ะ
ทุกคนคะแนนคูณสองค่ะ ทุกคนช่วยหนูหน่อยพี่ไก่
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
พี่ไก่ยังอยู่ไหมพี่ไก่คะคูณสองค่ะพี่ไก่
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอ้ยทุกคนส่งของขวัญชิ้นใหญ่สักชิ้นหนึ่งสี่เลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ทุกคนช่วยหนูหน่อย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ไม่มีใครช่วยแล้วว่า
ขอบคุณค่ะ
หลวงพ่อพระครูอะไรช่วยหนูหน่อย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอของขวัญหน่อยพี่ไก่สิบหกนาทีอ่ะพี่ไก่ไปแล้วว่าอดเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่ทันอ่ะสิบสองนาทีสิบนาทีโอ้ยตายแล้วไปไหนกันหมด
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนขอของขวัญหน่อย
ส่งคนละดอกสองดอกก็ได้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สองนาทีหนึ่งนาทีโอ้ไม่ทันอดเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อดเลยอ่ะพี่ไก่ช่วยหนูด้วย
เนี่ยเทพคนนี้ไป ไปส่งพนันให้ให้น้องเขาโอ๊ตสองหมื่นห้าพันแต้มอ่ะ
ของนี้เหรอของพ่อแม่นะ
ใช่ชื่อแอมเบลเนี่ยเขาเป็นเทพคุณแม่นี่แหละ
ฮะ
แบบนี้นะเห็นไหม
เก็บมันนิดนึง อ๋อเขาเล่นของเหรอ
เมื่อกี้แรกลืมดูเตาน้ำสักหน่อยไม่ได้ชิมน้ำ
นะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แพ้แล้วทุกคนตานี้เรา
ฝากกดไลค์กดแชร์เข้าหน้าจอหน่อยนะคะ
กินก๋วยเตี๋ยวไหมคะ
โอ้ยช้างตัวสูงมากเลยเนาะ
ช้างเขาสง่าช้างเขาตัวใหญ่
อุ้ย
ไม่อยากได้
สมบูรณ์มากเลย
เนาะสวยมากเลยอ่ะโอ้โห แล้วแพรรี่ทำไมไม่ให้น้องฟอร์ดขี่คอล่ะคะ
<laughs> ก็ต้องตื่นก่อนนะคะ
ไม่ใช่ถ้าขี่คอเนี่ยโห ร้อยวิวเลยนะคะ
เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กค่ะก็แม่ไม่ไปถ้าแม่ไปอ่ะหนูจะให้
ร้อยวิวเลยนะคะเอาเรื่องจริง
ถ้าแม่ไปหนูจะให้พระขี่คอแม่อยู่ อืม
มันต้องไป
พี่รักขอบคุณค่ะ
อันนี้อ่ะ
พี่รักพี่รักสู้หน่อยใครก็ได้ช่วยหน่อย คะแนนห่างไม่เยอะค่ะใครก็ได้ช่วยหนูหน่อย
หมดแล้วเบ๊
อืม เออนางไม่ไปนางอยู่แต่พายุห่างอะ
แต่ก็โอ้แต่ก็ดูตลอดนั่นแหละ ดูตลอด
หนูสวยไหม
เคยเห็นตัวจริงแล้วนะเลยพูดไม่ได้
ยัง
ไม่เอาจากเอาวันงานเอาวันงานที่เห็น
ยังอยู่ไหนลูกแม่อุ้มมา
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอีกสามร้อยคะแนนค่ะแม่แดงขอบคุณค่ะ อีกสามร้อยคะแนนค่ะอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะเปิดการมองเห็นขอบคุณค่ะ
ทุกคนสามร้อยคะแนนเร็ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ยสองร้อยคะแนนสองร้อยคะแนน
ขอบคุณค่ะ
เออหมดแต่เฝ้าสวนส้มโออยู่
เปล่าช่องคุณแม่ไม่ต้องส่งแล้วพอแล้วค่ะมันไม่คูณ
ส่งเลยส่งเลยของหนูส่งเลยเราชนะได้ค่ะสิบวิสิบวิชนะได้
รอคูณอย่างเดียวค่ะ รอคูณนะคะ
โอ้ไม่ทัน โอ้ไม่ทันโอ้ย
ทันอยู่
โอ้ยพี่ไข่มุกขอบคุณค่ะ เออเลิศ เพราะฉะนั้น
เหรอ
<laughs>
ไม่ส่งตอนคูณจะได้สองเท่า
พี่รักเดี๋ยวขอตอนคูณตานี้ได้ไหม หนูขอตานี้ได้ไหม
ตอนคูณส่งเลยค่ะอย่าไปส่งตอนปาด
พี่ไก่อยู่ไหม พี่ไก่พี่ไก่หนูขอตานี้ได้ไหมตอนคูณสองอะ
เจ๊ไก่ก็ขอตอนคูณนะคะเจ๊ไก่ขา
เออตบ
ฝากกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นหน่อยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ชาวบ้านเขารวมตัวกันไปรดน้ำแม่หรือยังอะ
ไม่ลดค่ะ
<laughs> เอาไม่ใช่เป็นผู้สูงอายุของหมู่บ้านเหรอ
ไม่ไปค่ะเพิ่งอายุห้าสิบหก
ไม่เขาต้องมาลดแม่สิเพราะว่าแม่อายุมากแล้วนะ ทุกคนขาของขวัญชิ้นแรกจะคูณสามค่ะทุกคนของขวัญชิ้นแรกจะคูณสามคูณสามส่งเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ส่งคูณสามตอนนี้เลยนะคะส่งตอนนี้เลยค่ะคูณสามต่อไปมันจะคูณสอง
คูณสามค่ะคูณสามค่ะคูณสาม
ส่งเลยนะคะส่งเลยค่ะขอบคุณเล็บเบลนะคะ
ทุกคนมันจะคูณสามทุกคนมันคูณสาม
ขอบคุณค่ะใครมีดอกกุหลาบก็ส่งเลยนะคะคูณสามคนละดอกสองดอกนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แม่แดงมันจะคูณสามโอ้ไม่ทันแล้วมันจะคูณสาม ทุกคนมันคูณสามทุกคนมันคูณสามอุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณสาวคุณสาวอีกหกวิขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
พี่รักขอบคุณค่ะมันคูณสามมันคูณสาม
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อุ้ยแรงคูณสามมาก
ขอบคุณค่ะมันคูณสาม
ไม่ทัน
คูณสาม และขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ต้องส่งตอนคูณสามลูกสาว และขอบคุณค่ะ
เนี่ยทำไมเขาใช้รูปหน้าแม่ล่ะ
เขาเป็นเทพอะค่ะ โอ้ยส่งช่องเซ็งแชร์ใช้ให้หมดเลยนะ เขาดีเขาให้มาเป็นแสนแล้วอะ
อืม
เขาใจดีกับเรามากเลยอะ
เคยเคยเคยรู้จักจักเกรงใจคนอื่นไหมลึก
เออ คำว่าเกรงใจเหรอไม่มีเลยค่ะ
ๆ เออโอเค
ส่วนมากจะคุยกับคนมีตังค์คนมีเวล
อ๋อโอเคค่ะทุกคนคะหนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยคะแนนค่ะ
ส่งมาเลยลูกสาวโอ้ยโอ้ยเยอะจะไม่ต้องส่งมันไม่ทันแล้วไม่โอ้ยเยอะเกินหนึ่งพันส่งมาเลยลูกสาว
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบส่งอะไรก็ได้ค่ะที่มันได้หนึ่งพัน
ส่งเลยแล้วส่งได้มาส่งอะไรก็ได้
ส่งอะไรก็ได้ค่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะทุกคนช่วยกันหน่อย
มันจะ ส่งอะไรก็ได้ค่ะร้อยแต้มพันแต้มก็จะได้หมดนะ
ทุกคนช่วยกันหน่อยโอ้ไม่ทันละ
ไม่ทันไม่ไม่ทันนะ ส่งมาเลยค่ะ
มันต้องส่งของขวัญชิ้นใหญ่อ่ะมันไม่
ไม่ทันนะ ชิ้นใหญ่อะลูกสาวมันจะได้เลยชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ลูกสาวส่งส่งส่งอีกหกวิไม่ทัน
โอ้ ไม่ได้โอ้ไม่ทัน
ไม่ทันหรอกมันเยอะเกิน
ไม่ทัน
ทันป่ะ
ไม่ทันมันเยอะเกิน
<laughs>
TikTok ก็ไม่ตื่นนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ที่บ้านฝนตกไหมคะ
อ๋อ
มีเวลคือรวยอ๋อถ้ามีเวลคือรวยใช่ไหมช่องนู้นอ่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องฟอร์ดก็น่ารักเนาะ น่ารัก ตอนที่น้องร้องอ่ะแบบโอ้โหน่ะเอ็นดูน้องอ่ะตอนที่ว่าขึ้นไปบนเวทีที่ร้องแบบ
แล้วนางก็ปลื้มใจไงเขาก็ปลื้มใจ
น้องน้องน่ารักอ่ะ
เป็นเราเราขึ้นไปพูดเราก็อาจจะแบบเหมือนกันนะเพราะมันตื้นตันใจ
อย่าอย่าไปพูดอย่างนั้นคนละเรื่อง
มา
ไม่ได้แล้วมันคนละวัยกันต้องดูหน้าด้วย
อ้าว
เขาหล่อกันน้องฟอร์ดอะ
อ้าวตายห่าแล้ว ทำไมแรงจังอ่ะ
แต่น้องน่ารักเนาะไม่ใช่ไม่ใช่อวยนะ น้องเป็นคนที่เป็นผู้ชายที่แบบไลฟ์สดแล้วน้องไม่เคยด่าไม่เคยว่าอะไรใครเลยเนาะ เนาะ มันเรื่องจริงนะ
เออ นะคะ <laughs> แอบคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่กล้าเมา เราต้องคิดในสิ่งที่เป็นไปได้กะหรี่กับปรริญญาเก้ามันจะเทียบเทียมกันได้ไงล่ะ
อืม กล้านะไอที่มาบ้านอ่ะหลายๆคนงานดีทั้งนั้นนะ
เหรอ
อืม ง่านะ ไอที่มาบ้านแต่ละคนมีแต่งานดีนะนึกว่าไม่รู้เหรอคะ อืม
นะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะเปิดการมองเห็นขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
มีคนบอกว่าปกติแม่จ้อไม่เคยชมใครเออฉันเห็นนะนางชมฟอร์ดนะ
เมื่อแต่น้องฟอร์ดนะเสมอต้นเสมอปลายเราก็รู้จักน้องมานานแล้วเราก็ดูอ่ะ
เหรอส่งไลน์ไปหาด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
เปล่าที่แรกก็ไม่ได้คุยกับหลอนนี่แล้วน้องก็เราขึ้นไลฟ์กันด้วยไงก็บอกเออมีอะไรก็คุยกับแม่นะก็เอ็นดูไง ใช่ป่ะ
ส่งไลน์ไปหาเขาเงี้ยเหรอคุยว่าอะไรล่ะ
ไอ้ตรงอ๋อส่งให้แล้วผู้ชายไลน์มาแล้วทีนี้
ว่า
ก็ส่งสติกเกอร์ยิ้มเราก็ทักต่อไปอีกแล้วทีนี้ผู้ชายไม่ อ่านไลน์เลยค่ะ <laughs> ผู้ชายยกเลิกโทรศัพท์อย่าไลน์ทิ้ง <laughs> มีคนร้องไห้เลยนะ
หืม
คือไลฟ์กับน้องฟอร์ดนะร้องห่มร้องไห้โอ้โห
มันไม่ตื่นไงมันหลับลึก
แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ไม่ทันแล้วลูกสาว แล้วเบลขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ไม่ทันแล้วลูกสาวหมดเวลาแล้วลูกสาว
อืม
ลูกสาวหมดเวลาแล้ว
พี่รักขอบคุณนะคะแม่แดงขอบคุณค่ะแล้วก็ใครอีกคนวะ พี่อ๋องอ๋องขอบคุณนะคะ
แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เคาะหน้าจอให้คุณแม่หน่อยนะคะแค่เคาะหน้าจอพอแล้วใครไม่มีเหรียญนะคะ
ทุกคนเคาะหน้าจอให้แพรรี่หน่อยนะ
โอ้ยแต้มคุณสามอีกมาอีกแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะส่งต้องส่งตอนคูณสามลูกสาว มันเป็นเกม ต้องส่งตอนคูณสามไม่คูณไม่ต้องส่ง
ทุกคนของขวัญชิ้นแรกมันจะคูณสามนะเตรียมส่งเลยทุกคนส่งเลยค่ะ
คูณสามเลยค่ะส่งตอนนี้เลยลูกสาวคูณสามไม่ส่งตอนนี้ได้
ทุกคนส่งเลยมันคูณสาม
นะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนมันคูณสามค่ะส่งเลยค่ะทุกคนมันคูณสามของขวัญชิ้นแรก
มีตอนคูณสามส่งได้เลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะอุ้ย
ว้าย
อุ้ยสี่หมื่นสี่หมื่นหกเลย
อู้
อะไรน่ะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ช้าง
เหรอ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อุ้ยทุกคนมันมีช้างอ่ะ
มันมีช้างเลย ช้างมันสวยนะ
โอ้ยพอละ
จะเคยได้
พอเลิศจบ
ไว้ตามใหม่ลูกสาว
แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> จะกล้าเนาะ
ขอบคุณแม่จ้อมากนะคะวันนี้ได้ค่าแชร์แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยไม่ต้องไปอายลูกสาวไปอายเขาทำไมอ่ะคุณแม่ไม่มีความอายเลยสันดานคุณแม่ สันดานคุณแม่ไม่มีความอายค่ะ
ไปค่ะ อุ้ยสวยมากอันเมื่อกี้
สวย โอ้ยแต่ของขวัญสองพันร้อยโอ้โหฉันกล้าเนาะ ติ๊กตอกไปตื่นนะมึงนี่เนาะ
ทุกคนคะแนนคะแนนส่งอะไรมาก็ได้สองสองพันหนึ่งร้อยค่ะ
ส่งอะไรก็ได้ลูกสาวส่งเลยลูกสาวส่งอะไรก็ได้ค่ะ ส่งห้าร้อยสี่อันลูกสาวแต่ไม่ไหวแล้วเอาคูณสามไม่เอาปล่อยมันก่อนเกมเนี้ยไว้เกมหน้า
สองพันหนึ่งร้อยค่ะทุกคน
ไม่ต้องส่งลูกสาวหยุดส่ง <laughs> หยุดส่งลูกสาวแม่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
หยุดส่งค่ะ <laughs> ไม่ต้องส่งลูกสาวสองพันแต้มไม่ไหวแล้ว
อุ้ยพี่ไก่อะกราบพี่ไก่แบบสามทีแบบเบญจาคประดิษฐ์มากเลย <laughs> พี่ไก่หนูไม่เคยได้ของขวัญแบบชิ้นแบบใหญ่ๆแบบนี้มานานมากแล้วอะ ตั้งแต่แบบไม่มีเทพเลยแต่แต่ก่อนมีพอมีบ้างแบบพี่อั๋นพี่อะไรเงี้ยส่งให้ แต่ตอนหลังไม่มีใครเลยแบบ
หยุดส่งก่อนลูกสาว ต้องหยุด ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
หยุด หยุดทำไมคะทำไมไม่สู้ล่ะ
ต้องหยุดค่ะมันไม่มีคูณสามต้องหยุด <laughs> เราต้องรู้ตัวเองค่ะ นอกจากจะยิงนวมค่ะ ยิงนวมค่ะถ้ายิงนวมสองลูกนี่ชนะเลยค่ะ
หืม
ยิงนวมค่ะยิงนวมแล้วก็ส่งพนันนะคะเครื่องบินเลยค่ะ สองครั้งชนะเลยห้าหมื่นกว่าห้าหมื่นสี่เลยค่ะชนะเลยค่ะ
เอาไว้ตาหน้าเนาะ
อยากได้ตานี้แหละ
<laughs> หูสี่หมื่นนะ
ก็แลมเบลก็เคยยิงนวมไง คูณห้าเลยสองหมื่นห้าสองหมื่นเจ็ด
อืม
ฝากกดไลค์ก็แชร์หน่อยนะคะเปิดการมองเห็น ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แม่แดงเลิกเต้นแล้วเหรอคะ แม่แดงเขาจะเต้นเป็นพักๆค่ะ แม่แดงเขาจะเต้นเป็นพักๆ
ฝากกดไลค์ก็แชร์หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ แล้วขอบคุณนะ
แต่ที่แม่ขึ้นกับไอ้น้องคนนั้นน่ะมันน่ารักดีนะ
คุณไหน
ไอ้ตัวเล็กๆอ่ะมันดูมึนๆดีนะ
ไอ้ ไอ้กี้เหรอที่เป็นทหารน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไปเหรอ
เออเออ ที่มันชอบมาขึ้นกับแม่ไอ้ตัวเล็กๆกับมันมึนดีนะ
โอ้เที่ยงคืนก็โทรมาแล้วแม่ขึ้นไลฟ์หน่อยมีตังค์อยู่เจ็ดสิบบาทไม่มีตังค์กินข้าวแล้วก็คืนในมัน
แต่มันขึ้นกับแม่มันคนส่งนะ
ใช่ เราก็เอ็นดูมันไง
และคนนั้นหายไปไหนเลยไอ้ทิมอ่ะ
โอ้เจ๊ทีมตอนทีมก็มีผัวแล้วมั้งหายไปเลย
ทำไมเรียกรอบทิมล่ะ
แล้วทีม ทักมายืมตังค์
อ๋อเขามีผัวแล้วเหรอ
ทักมายืมตังค์ร้อยเราไม่ให้หายไปเลย
แม่เขาใจดำเนาะคนเขาขอร้อยหนึ่งคนเคยมีอะไรกัน
โอ้มันก็ไม่ไหวหรอกหลายรอบแล้ว
โอ้ ขอไม่ได้มากได้ไม้ร้อยเดียวให้ให้มันไปเถอะ
โอ้ย ขนาดลูกสาวก็ซื้ออะไร เอาแบงค์ให้ต้องแปดร้อยเรายังให้มันเลย
อ๋อตอนมาอยู่ด้วยนะ
ใช่ งั้นขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทุกคนเตรียมนะของขวัญชิ้นแรกมันจะคูณสาม
มันจะคูณสามลูกสาวใครมีดอกกุหลาบก็ส่งให้คุณแม่หน่อยนะคะหนึ่งดอกเท่ากับสามดอกค่ะ
มันจะคูณสามนะคะเตรียมเลยคูณสามค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ต้องส่งลูกสาวขอหน้าจอพอค่ะ จะมีสามสิบวิ
เตรียมเลยค่ะคูณสามทุกคนคูณสามแล้วค่ะคูณสามแล้วค่ะ
ส่งได้เลยค่ะส่งได้เลยลูกสาวคูณสาม ส่งได้เลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนคูณสามค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ต้องของขวัญชิ้นใหญ่นะคะแต้มมันจะคูณค่ะ
คนละดอกสองดอกก็ได้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนคูณสามค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สิบห้าวิค่ะคูณสามค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สิบสองวิค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ
อีกเก้าวิค่ะอีกเก้าวิ
ขอบคุณสำหรับรถไฟค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
หกวิค่ะหกวิขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คูณสามค่ะคูณสามค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่แดงขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เนี่ยมันก็คูณอยู่นะเนี่ยว่ามันไม่คูณ
ตอนนี้ยังไม่คูณแล้วเราต้องรอปฏิบัติภารกิจ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่รักค่ะพี่รักไม่ยอมส่งตอนมันคูณน่ะ
<laughs>
พี่รักค่ะพี่รักไม่ส่งตอนมันคูณนะ
บ่าวพี่รักก็เพิ่งเข้ามา
ไม่พี่รักเขาดูหนูตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว
อ๋อเหรอ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่มันนี่ค่ะ
พี่รักก็ส่งตอนคูณสามค่ะ
พี่มันนี่ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวแต้มคูณสามแล้วสาว ส่งตอนคูณสามนะตอนไม่คูณไม่ต้องส่ง เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ
ขอหกคนค่ะ
มาส่งได้เลยค่ะหกคนนะคะหกดอกหกคนค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ หกดอกหกคนนะคะขอบคุณค่ะ
หกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
พี่มันนี่ขอบคุณค่ะ
บรรลุแล้ว ขอบคุณค่ะเพจทั้งเพจขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะคูณสามนะคะต่อไปคือคูณสามค่ะ
ทุกคนค่ะคูณสามค่ะ
มาส่งได้เลยค่ะหนึ่งนาทีขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนขอของขวัญชิ้นใหญ่หน่อยค่ะคูณสาม
ส่งได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนขอของขวัญชิ้นใหญ่ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะเนี่ยที่รักต้องส่งตอนนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ไข่มุกค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะไม่ทันหรอก
คะแนนคูณสามค่ะคูณสามยาวมากสามสิบวิค่ะสามสิบวิ
ทันแล้ว สามสิบหกวิลูกสาวสามสิบสี่ ขอบคุณค่ะปลาวานมาเลยลูกสาว
ทุกคนสามสิบวิ
ต้องยิงนวม
ทุกคนปาวานมาค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเหลือยี่สิบสี่วิลูกสาวส่งได้เลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
คน ลูกสาวขอปาวานหนึ่งตัวค่ะลูกสาว
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะใครมีขวัญก็ส่งให้คุณแม่หน่อยนะคะเหลือสิบสองวิส่งตอนนี้ลูกสาว
ทุกคนค่ะ ทุกคนขอปาวานตัวหนึ่งค่ะ
ส่งตอนนี้เลยลูกสาวอย่าส่งตอนอื่น ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ไม่ทันแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ